สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาตามคำเรียกร้องเลยค่ะ เหรียญโปรยทานรูปแบบนี้ น่ารักมากเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูอุปกรณ์กัน ริบบิ้นนะคะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ จะใช้แบบลายแบบไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยนะคะ แล้วก็มีดอกมะลิ ใครจะใช้เป็นดอกกุหลาบที่เป็นดอกกุหลาบเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดอกรักค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเชือกฟางนะคะ เชือกฟางเอาไว้ร้อยอุบะตรงนี้นะคะ แล้วก็ริบบิ้น สีขาวเบอร์สองแบ่งครึ่งนะคะ อันนี้ตัดความยาวที่หกสิบนิ้วนะคะ เพื่อที่เราจะมาทำตะขาบแบบนี้นะคะ ตะขาบหนึ่งคู่นะคะ อันนี้เราใช้สีขาวเมทัลลิกนะคะ มันก็เลยจะแบบเลื่อมๆนิดนึง โอเคค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ คือตัดริบบิ้น ในการทำตัวกลมๆ ยาว สามสิบ นิ้วนะคะ สี่เส้น เสร็จแล้วเราก็มาขึ้นฐานสี่กันก่อนค่ะ เส้นที่หนึ่ง จับตั้งขึ้นมาแบบนี้ เส้นที่สองคล้องค่ะ เส้นที่สามเราก็คล้องเส้นที่สองไปค่ะ คล้องไปแบบนี้นะคะ ขึ้นฐานสี่นะคะ เส้นสุดท้ายเราก็มาสอดเข้ากับเส้นที่หนึ่ง แล้วก็หยิบเส้นที่สามลอดผ่านไปค่ะ ดึงให้กระชับ นี่ค่ะ ฐานสี่ จะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปจะทำฐานแปดนะคะ ทับเส้นล่างหนึ่งเส้น เฉียงมาด้านบน ขวา เฉียงไปบนซ้าย บนเฉียงลงล่าง แล้วก็กดโคนตรงนี้ให้ ให้เป็นรอยเรียบไปเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะเฉียงลงล่าง โดยการเอามาสอดขัดเข้ากับตรงนี้นะคะแบบนี้ฐานแปดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพลิกถือแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายๆนะคะ จับหนึ่งเส้นขึ้นมานะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง สามทับเส้นที่สอง สี่ทับไปบนสุด แล้วก็ห้าจับขึ้นมาห้าเส้นนะคะ จับขึ้นมาห้าเส้นเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มทำโดยการปล่อยเส้นล่างลงมา เส้นที่หนึ่งที่เราจับ ปล่อยลง จับเส้นข้างล่างทับขึ้นไปด้านบน เส้นข้างล่างสุดในมือจับปล่อยลง จับข้างล่างลากฐานนี้ขึ้นไปทับบนสุด แล้วก็ปล่อยในมือจับล่างสุดปล่อยลงค่ะ จับข้างล่างขึ้นไปทับ ในมือก็จะเป็นห้าเส้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องปล่อยลงหนึ่งเส้นนะคะ ปล่อยลงหนึ่งเส้นให้เหลือในมือสี่เส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกมามันก็จะเห็นตรงนี้เป็นห่วงๆอยู่นะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เราก็จับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่อยู่ล่างสุด สอดเข้าช่องแรกคือห่วงแรกตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สอง เราก็สอดตั้งแต่ช่องแรกแล้วก็ให้ไปโผล่ออกเส้นที่สองช่องที่สองตรงนี้ ถัดไปก็เหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าตั้งแต่ช่องแรก ไปออกช่องที่สาม ทำแบบเดียวกับมังแก้วมังกรนะคะ หรือว่ามะปรางอะค่ะ จะแบบเดียวกัน รูปทรงเดียวกันเลยเสร็จแล้วก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จับหนึ่งเส้นนะคะ วนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะ จับหนึ่งเส้นพาดไปหน้าเส้นที่สี่ แล้วก็เส้นถัดไปก็จับเส้นที่สองพาดไปหน้าเส้นที่สี่ สาม พาดไปหน้าเส้นที่สี่ ก็คือนับตรงนี้ให้เป็นสี่เส้นอะนะคะ ด้านนี้ แล้วก็เส้นถัดไปก็นับมาสี่ ทีนี้ก็จะเหลือสี่เส้น พอเหลือสี่เส้นเราก็จะเริ่มสอด เส้นที่ห้านะคะ เราก็จะมาสอดเข้ากับเส้นแรกคือตรงนี้ จะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม เพราะสีมันสะท้อนมากเลย สอดเข้าตรงนี้นะคะ เส้นถัดไป เราก็จะสอดเข้าตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สอง อันนี้หนึ่ง แล้วก็มาออกช่องที่สองตรงนี้นะคะ แบบนี้ ถัดไปก็สอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สามเนี่ยค่ะ มือหนึ่ง สอง สามนะคะ เส้นสุดท้ายก็สอดเข้าตั้งแต่ช่องที่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ไปออกช่องที่สี่ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ถ้าใครที่ทำแก้วมังกรเป็นแล้วก็ไม่ไม่ยากเลยนะคะ ก็แบบเดียวกันเลย ไม่รู้ว่าใช้ริบบิ้นอันนี้สอนแล้วจะดูยากหรือเปล่า ดูมันลายๆไหมคะ เสร็จแล้วก็ สอดเก็บได้เลยนะคะ ก็คือสอดผ่านไปสี่ช่องอะค่ะ สอดไปตรงๆเลยมันก็จะมาออกตรงนี้เลย แบบนี้ค่ะ พอดีริบบิ้นลายนี้เราชอบลายมันนะนะคะ คือลายมันเป็นดอกไม้สวยดีอะค่ะ ก็เลยเลือกทำ ลายนี้ ใครจะทำเป็นริบบิ้นกัก เออริบบิ้นอะไรนะ ริบบิ้นกากเพชรใสอะค่ะ แบบนั้นก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็สอดเก็บอีกรอบนึงนะคะ ก็สอดเหมือนเดิมเลย อ่าเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ เพื่อนๆ ใส่เหรียญด้วยนะคะ ก่อนที่จะสอดเก็บอะค่ะ ให้ใส่เหรียญลงไปเลย อันนี้เราต้องใช้วิธีการยัดหน่อย โอเค ทำได้หนึ่งรอบอะค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญได้เลยนะคะ ตัด สามสิบ นิ้ว ริบบิ้นก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเสียดายก็ลดลงมาอีก สาม นิ้วก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จัดทรงหน่อย ทีนี้เราก็ตัดปลายทิ้งได้เลย เสร็จแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตะขาบกันค่ะ ตะขาบ เบอร์สองแบ่งครึ่งนะคะ ความยาว หกสิบ นิ้ว แล้วก็ทบครึ่งค่ะ ทบครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับให้เป็นแบบนี้ ขวาทับซ้าย จับเส้นล่างคือเส้นขวา ทบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในห่วง แล้วก็พลิกด้านนี้ พลิกให้มันเด้งกลับไปเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ดึง ดึงด้านซ้าย ดึงมือซ้าย ดึงให้เป็นปม แล้วก็ดึงเส้นหลังขึ้น ช่วยสอง มือสองข้างต้องช่วยกันดัน อันนี้ก็ดัน อันนี้ก็ดึงนะคะ ก็จะได้ห่วงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สอด ด้านซ้ายก็สอดเข้าไป ดึงด้านขวา แล้วก็ขวาก็ทำสอด เนี่ยค่ะ สอดไปแบบนี้เรื่อยๆ นี่ก็สอด ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจก็ไปดูวิธีทำตะขาบก็ได้นะคะ ที่ทำอะไรตะขาบอะค่ะ แต่อันนี้เราทำคู่เดียวตัวเดียวมันก็จะง่ายหน่อยนะคะ สอดกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ ให้ได้ความยาวรอบตัวนี้ อันนี้เราทำไว้แล้วนะคะ เพื่อจะได้ประหยัดเวลาเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันยาวเราก็ดึงออกมานิดนึง ก่อนจะตัดนะคะ ให้ติดเทปใสก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะยิงกาวติด ยิงกาวเอานี้ติดด้านล่าง ติดตรงกลางของลูกนะคะ แล้วก็ไล่ๆค่อยๆยิงไปค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาร้อยอุบะกันค่ะ เชือกฟางขอดปมด้านหนึ่งแบบนี้ ดอกมะลิมันจะมีขั้วแบบนี้นะคะ ให้ตัดขั้วออก เสร็จแล้วก็ ร้อยไปให้ดอกมันคว่ำลงแบบนี้นะคะ ดอกรัก ก็ให้เอาหัวทิ่มลงแบบนี้ นี่ค่ะ ทำทั้งหมดสามเส้น สามเส้นแบบนี้ แล้วก็เอามามัดรวมกัน แล้วเราก็ตัดสองเส้นออกนะคะ ให้เหลือหนึ่งเส้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเข็มเข้าไปเหมือนเดิม ค่ะ ร้อยเข้าไปกับตัวเหรียญโปรยทานตัวนี้ อาจจะหาวิธีหานิดนึงนะคะ พอดีมันจะชนกับเหรียญเนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบเสร็จแล้วนะคะ ริบบิ้นผ้าสีทอง เราก็กะประ ประมาณเอานะคะ ว่าเราต้องการความยาวแค่ไหน ค่ะ ทบมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บตรงนี้ค่ะ พอเย็บได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเลือกเอาว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้านะคะ เราก็ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดกาว ยิงกาวตรงนี้ แล้วก็ติดโบตรงนี้ทับไปเพื่อปิดรอยนะคะ ตัดปลายเชือกทิ้งเลย ก็จะได้ลักษณะนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ นี่ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ